มาพี่น้อง รู้แล้วว่าสิไลฟ์สดเด้ค่ะ นี่ เอาใส่บักพริก พริกสดกับพริกแห้งค่ะ ความแซ่บความนัว แล้วแต่ผู้มักเด้อ บ่มักก็บ่ต้องใส่ มักก็ใส่ ใส่น้อยใส่หลายตามความพึงพอใจ บ่ว่ากันแนวมื้อนี้ ยิ้มหยังวะ
เอ๋
โอ้ย หัวข่อยบ่รกเด้พี่น้อง ข้างล่างก็บ่รกเด้ ขนแขนก็บ่รก เขาวิจัยออกมาแล้ว เพียพี่น้อง เอาแหลกๆ เนาะ มันจั่งค่อยแซ่บส่วง มื้อนี้ปิดร้านค่ะ เข้าโคก ได้เห็ดที่ถ้วยหน่อยหนึ่ง เอ้า บักถั่วไปก่อนล่ะ คลิปนี้ก็สิบ่ตัดต่อหยังมากมายค่ะพี่น้องค่ะ เอาแบบบ้านๆ เฮาเนาะ เอาบักกอกนาเด้นี่ บักกอกอีแม่ อีแม่อ่างค่ะ อีแม่อีกทางหนึ่งของหนู นี่ ไปนี่เนาะ บักเขือเคียค่ะ ตำบ่ยากดอกพี่น้อง ว่าแต่มีปลาแดกกับเครื่องครบ ปลาแดกแซ่บกับเครื่อง ใส่ให้มันไปหลายๆ บักเขือเทศเนี่ย เครื่องหมู่เนี่ย บักเขือเปราะมีหน่วยหน่อยส่ำนี้หนึ่งก็ใส่ บ่อยากอายใส่เนาะข่อยนี่ เอาบักนาวค่ะ บ่ได้บีบเด้นี่ตอนนี้ พี้แนวบีบ หอมมากเลย บักนาว บ่พอจั่งค่อยว่ากัน เอ้า น้ำปลาค่ะ ใส่พอเป็นพิธีให้มันมีกลิ่นหอมน้ำปลากรุ่นๆ นะคะ แล้วก็นี่พี่น้อง น้ำเชื่อม กวนใส่น้ำปูนะคะ เพีย ว้าย แล้วก็ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ น้ำปลาร้าอิหล่าพากินนะคะ สูตรแซ่บนัวเข้มข้นพี่น้อง เข้มข้นคัก บ่คาวค่ะพี่น้องค่ะ ตำง่ายมาก เอานัว นี่พี่น้อง พุ่นน่ะ ซิมกันพี่น้อง นี่แหละรสข่อย เพื่อมีผู้อยากนำ เอาแบบนี้นัว เผ็ดนะ บอกเลย เสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เก็บโคกก่อน แล้วค่อยล้าง นี่ เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย นี่ โอ้ โคกหนักตัวนี้แม่ เอ้ย แซ่บแฮงพี่น้อง เมนูนี้ต้องมีกระเทียมโทนนะคะ นี่ ตั้ง เอา กล้องเข้าพร้อม พร้อมรบค่ะ เอา จวดเหมือนกัน ถ่ายหั้นก่อนเจ้า ข่อยเซอร์เวย์ผู้เดียวซิมเบิ่งก่อน เพื่อบ่แซ่บเจ้าสิบ่ต้องเสียอรรถรส <laughs> อร่อยอ้วน
กินไปก่อนเลย เดี๋ยวก็กินตามหลัง
สายบัว ไก่ หนังมันกรอบดีค่ะ
เอา เจ้ากินไปติล่ะ
มากินกัน
นั่งติดกลางมันน่ะ
เออว่ะ เอา ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
ขออนุญาตเด้อ น้องบัวต่อยนิดนึงเด้อ
อ่ะ แล้วต้องกิน
ผมแก็บโกด ไอ้ยะ
เอาไป ไปนี่ก่อน
เออ
ขออนุญาตสั่นคอเด้อค่ะพี่น้อง มันแคบแหม บ้านอย่ามาใกล้ๆหนูอีก ข่อยบ่กัดเจ้าดอก
แมงวันก็บินวือวา
อร่อยเนาะ เป็นไง ตำแบบบ้านๆ ลาวๆ
กินกับกระเทียมก็อร่อยนะ
กินดู
มันหวานนะ กระเทียมหวานๆ เบาๆ เข้ากันครับ
แฟนอีหล่านี่เป็นคนบ่ค่อยกินกระเทียมดอกพี่น้อง เพราะว่ากลิ่นมันแฮง แต่พอรู้จักกระเทียมโทนน่ะ มันกินได้ อร่อย รสชาติเป็นไงบอกดิ
มันจะหวานเบาๆ อ่ะ อร่อย กินง่าย กินเหมือนผลไม้เลย แปลกดี มันจะไม่บอกฉุนกระเทียมเนาะ
กรอบ หวานน้อย อร่อย บ่เผ็ดบ่ฉุนค่ะพี่น้อง มันกินง่ายกว่ากระเทียมสดค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้มันเป็นกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งเด้อ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะพี่น้องคะ สามกระปุกใหญ่แบบนี้นะคะ ปลายทางฟรี โอนก็ฟรี โปรราคาพร้อม 430 บาทเนาะป้าเนาะ คุ้ม ขายดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ออกไปทั้งหมด 50 กล่องนะคะพี่น้อง 50 กล่อง ฝากจับจองซะ มันมีโปรเด้อค่ะ โปรส่งฟรีแล้วก็โปรราคาด้วยนะคะ ยกเว้นพื้นที่ห่างไกลเนาะ เออ พื้นที่ห่างไกลขออนุญาตเก็บ ขนส่งเพิ่นเก็บเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเนื้อมัน รอบนี้จะเป็นเม็ดใหญ่ซะส่วนใหญ่เนาะ
เม็ดร้อยประมาณนี้
เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง แซ่บ น้องยูนอนอยู่ค่ะ มาเฮ็ดคลิปตอนลูกนอน บรอกโคลีแบบดิบ ก็แซ่บอยู่ตัวล่ะ แต่ถ้ากินมีประโยชน์ต้องกินแบบสุก ลวกสุก เกล็ดน้ำเหลือง
อร่อย ใส่มะนาวนี่โคตรอร่อย เปรี้ยว
อร่อย
สะใจ
อย่าบีบแฮงข่อยเด้อ ข่อยมากินส้ม
เราเป็นคนชอบกินเปรี้ยว
เอาแมงวันแม่สู
แต่ไม่ใช่เปรี้ยว เปรี้ยวนำอย่างเดียวนะ ไม่ใช่นะ
ตำบักหลาย
แบบนี่ บินบนอยู่นั้น
เสียงกระเทียมโทนมา
อร่อยจริง ไม่อิงนิยาย ลูกค้าบอกตรงปกทุกคนน่ะ เห็นยังไงก็ไปอย่างนั้นเลย
เอามันหน่วยมัน ข่อยสะออน รอบนี้กระเทียมโทนหน่วยใหญ่อีหลี แต่ก็บ่ได้ว่าหน่วยใหญ่ทุกเม็ดนะ มันสิคละๆ กันไป แต่ว่าส่วนใหญ่เนาะป้าเนาะ เนี่ย เอามึงหน่วยมันได้เป็นหยัง มันก็ว่าโพด มึงหน่วยเป็นหยัง แล้วก็มีใส่ลงมาอีกนี่ เห็นไหม
ใส่เล็กก็อร่อย
เอาอีกคนไหม
ข้าวเหนียวสักปั้นกัน โอ้ ดูปากเลย มันจะพริกเยอะไปไหนเนี่ย
บ่ค่อยแซ่บ เอาอีกสักคนไหม
บ่
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจ
หนูอยากได้ลูกสาว เผื่อหน้าออกมาเหมือนเด็กญี่ปุ่นไหม ว่าไงเนี่ย เพิ่นสิเว้าในใจ เยสิว่าเอาให้แน่ มื้อหนึ่งผ่านไป 3 เดือน กูก็เห็นแต่นอนหลับ
เออ พริกอะ
เออ
พริก
ฮะ บ่เผ็ดดอก แซ่บพอดี อู้ กระเทียมผัด มันกระเทียมแก้เผ็ด กินรสจัดนิดหน่อย ร่างกายมันเลยเผาผลาญ
มันก็จัดโพด
หมาก็นั่งข้างกายพี่น้อง เลี้ยงลูกคือเลี้ยงหมาเป็นลูก ต่อให้มีน้องอยู่แล้วก็ยังคือเก่า
มันกลัวฟ้าร้อง
ลูกชายข่อย คนแรกน้องโบหมา ย้านฟ้าฮ้อง ลูกสาวข่อยคนแรก เอาผู้ชายอะ
ไปแล้ว
น้องไปเลยสิ หามื้อ ป้าอย่าลืม เฮ้ย ทำไมมีแต่ป่นเยี่ยมนี่ ปลาแดก สามแถมหนึ่ง 269 บาทพี่น้อง การันตีเลย เพราะมัน 72 โปรนะ ลูกค้าซื้อดีดี
แซ่บหลาย
หนูกล้าการันตีเลย หนูเป็นแบรนด์น้อยๆ ค่ะ แต่ว่าลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ มันคุณภาพของปลาแดกมันเองพี่น้อง มันขายตัวมันเอง เอาไปตำก็ตำง่าย ตำแซ่บ ข้อยเปิดร้านส้มตำ ข้อยก็บ่คิดยากพี่น้อง เพราะมันตำง่าย กิน เผ็ดปานนั้นติเดี๋ยวนี้ เอาไก่ไปกิน
เจ้าไม่เผ็ดนะ ดูเหงื่อเจ้า
ข่อยฮ้อน บางครั้งเผ็ดมันก็ไม่ได้หมายความว่าเหงื่อต้องออก มันฮ้อน
เออ แมงวันอย่ากวนนะ
เจ้าก็เว้าไปอ้วน
เว้าไปกินมันแล้ว
เออ โอ้ย บ่ได้เผ็ดเด้อ สูไปซื้อ เผ็ดสู้ก็บ่ได้เอามาพี่น้อง
กินกระเทียมแล่นด้วย เผ็ดแรง
ไหลบัว กินไม่เป็นเหรอ
กินบ่เป็น
ของแซ่บ มันมีรสชาติเฉพาะของมัน ขอบคุณนะนี่ ไป เหงื่อแตกดีแฮะ <laughs> ไม่ได้เผ็ด มันเอา เหลือให้นำแน่ กินหยังนั่น น้ำปลาหรืออันนี้หยัง เออ
เหลือให้นำแน่ มันบ่ไหวแล้ว มันเผ็ด
ข่อยแค้น ข่อยบ่ได้เผ็ด อย่าสูบปาก
มันธรรมชาติ สูกระเดย ตำแม่งพริกเยอะ
เขาแจ้งโทษแบบนี้ไหม ถืกใจข่อยแล้วเนี่ย จะมึงเม็ดมันเนี่ยมันหยัง ยำปูน้ำลายแตกออกนะอ้วนนะ บอกว่าอย่าสูบปาก
บ่ไหว
อีหยัง ได้เหลือโตนแถบักกอก ชีวิตจริงกันอย่างนี้พี่น้อง โต๊ะเตอร์มีอยู่ แต่บ่นั่งกินดอก นั่งกับพื้น มันต้องค่อยแซ่บ เริ่มมาอันเนี้ย ตำบักหุ่งซ้ำมาเกือบซ้ำมาเหมือนนี่พี่น้อง อันนี้มันไก่ เห็นไหม โอ้ย เยอะมากไก่ๆ อันนี้ความ หนังหายได้เหมือนที่ไหนอ้วน
เออ
สดกันพี่น้อง ไปนั่งเล่นกับอีแม่ต่ออยู่ เสียงท้องฮ้อง เสียงเทอร์โบ ท้องมันฮ้อง มันหิวข้าว
โอ้ โบ กินข้าวเลยเดี๋ยว
<laughs> เสียงท้องแม่งยังมาฮ้องกันแต่ พี่น้อง ข่อยบ่ได้เผ็ดเด้ เหงื่อข่อยมันแตก ข่อยฮ้อน เอาฝากไว้ด้วยละกันค่ะพี่น้องค่ะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ ของอีหล่าพากินเด้อพี่น้องเด้อ กระปุกใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ข่อยตักกินสิเคิ่งนึงเหรอ โปรโมชั่นนะคะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งเดือน 5 เด้อ ดองน้ำผึ้งเด้อ บ่ได้ดองน้ำตาลพี่น้องค่ะ 850 กรัม กระปุกใหญ่ เม็ดหน่วยใหญ่ดีค่ะพี่น้องค่ะ รอบนี้กรอบหวานน้อย ไม่เผ็ดไม่ฉุน กินกับอะไรก็อร่อยนะคะพี่น้องค่ะ อย่าฮ้องหมาค่ะเลย โปรโมชั่น สามกระปุกนะคะพี่น้องคะ ส่งฟรี ปลายทางกับฟรี โปรราคา 430 บาทเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ปลาร้าอีหล่าพากินสูตรแซ่บนัวนะพี่น้องค่ะ มีโปรเช่นกัน 3 แถม 1 269 บาท ส่งฟรีนะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดสนใจแคปไปพี่น้องค่ะ แล้วก็ทักมาทางแชทนะคะพี่น้องค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้อีหล่าพากินกับพระเอกมิวสิคไปแล้วเด้อ สวัสดีจ้า มันอยากกินไก่ <laughs> หมาอยากกินไก่